ครับกับสวัสดีพี่น้องชาวเครดิตยูเนียนที่เคารพรักทุกท่าน กับผมนายมนัส สุขสงวนประธานคณะกรรมการดำเนินการชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด ครับวันนี้มีความจำเป็นต้องมาพบพี่น้องชาวเครดิตยูเนียนและขบวนการเครดิตยูเนียนทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากเกิดกรณีนะฮะ ที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัด มีปัญหาในการบริหารจัดการนะครับ ทำให้สมาชิกเข้าใจว่าเป็นขบวนการเครดิตยูเนียนทั้งหมด ที่จริงเป็นแค่ หนึ่งใน หนึ่งพันสามร้อย แห่งของขบวนการเครดิตยูเนียนของเรานะครับขบวนการเครดิตยูเนียนเราเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด ที่ศูนย์กลาง นะสลัมกรุงเทพมหานครคือที่ห้วยขวางนะครับ เรามีกลุ่ม นะชาวบ้านผู้ยากจนไม่มีสิทธิในการที่จะกู้ยืมเงินทองจากสถาบันการเงินใดๆทั้งสิ้น ก็เลยได้บาทหลวงบองแหน่งนะครับเป็นผู้ ริเริ่มแนวคิดในการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะ มีสมาชิกครั้งแรกแค่ สิบสาม คนทุนเรือนหุ้น สามร้อยหกสิบ บาทเมื่อเราออมเงินได้แล้วก็แบ่งปันกันกู้ยืมใครมีความจำเป็นก็นำเงินไปใช้ก่อนเมื่อเอาเงินไปใช้แล้วก็เอามาคืนกลุ่มเพื่อพี่น้องคนอื่นจะได้ หมุนเวียนไปใช้เงินต่อไปนะครับ นั่นคือกระบวนการเครดิตที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา ถ้าในยุโรปนี่เกิดมาร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ตอนนี้หลักการสำคัญของเครดิตเราคือเรื่องนะจิตตารมณ์สี่ประการสนใจห่วงใยแบ่งปันและรับใช้ ซึ่งจิตอารมณ์ทั้งสี่ประการนี้พวกเราต้องยึดถือปฏิบัติช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สาระหลักในการบริหารเรามีคุณธรรมห้าประการนะครับ คือหนึ่งความซื่อสัตย์ อันนี้ต้องเน้นย้ำหน่อยนะครับความซื่อสัตย์นะ สองเรื่องเสียสละนะครับ สามความรับผิดชอบอันนี้ก็สำคัญนะครับ นะ สี่ความเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็สุดท้ายคือการไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับ ทั้งจิตอารมณ์คุณธรรม เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงนะให้ขบวนการเครดิตเราเติบโตขึ้นมาจนครบรอบ สี่สิบแปด ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ของเรามีปณิธานที่แน่วแน่ว่าต้องการพัฒนาคนนะครับ นั่นคือหลักการข้อที่หนึ่งหลักการข้อที่สองคือการพัฒนาการบริหารจัดการ เพราะเราต้องรับผิดชอบกับเงินของพี่น้องทั่วประเทศในสหกรณ์แต่ละแห่ง ก็รับผิดชอบในสหกรณ์นั้นๆนะครับฉะนั้นการบริหารจัดการเพื่อให้เงินอยู่และเงินงอกเงยขึ้นเงินเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นมาก โดยสามเราพัฒนาการจัดสวัสดิการให้เป็นประโยชน์แก่พี่น้องสมาชิกทั่วประเทศนะครับ เพราะเราไม่สามารถจะช่วยเหลือเกื้อกูลจากหน่วยงานอื่นได้เราก็ช่วยเหลือตัวเอง จึงมีความจำเป็นยิ่งในการพัฒนาสวัสดิการให้มวลสมาชิกของเรานะครับ ประการธรรมสุดเครดิตยูเนียนเราต้องการพัฒนาอีกสามด้านนะครับ คือการพัฒนาคนนะฮะเรื่องของจิตใจนะครับ ให้เป็นคนดีมีคุณธรรมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง นะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมนะครับ เราพัฒนาด้านเศรษฐกิจนะครับให้อยู่ดีกินดี นะครับ ก็คือมีเงินทองหมุนเวียนใช้จ่ายมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ในด้านของสังคมเราให้มนุษย์เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับ สามหลักนี้ก็เป็นการสร้างคนเครดิตยูเนียนขึ้นมา ซึ่งวันแรกเรามีสมาชิกสิบสามคนวันนี้เรามีสมาชิกถึงหนึ่งล้าน นะสามแสนคน นะครับ เรามีสหกรณ์หนึ่งแห่งที่ศูนย์กลางเทวาหรือห้วยขวางครั้งแรกวันนี้เรามีสหกรณ์และกลุ่มรวมมาแล้ว หนึ่งพันสามร้อย กว่าแห่งนะครับ สินทรัพย์จากสามร้อยหกสิบ บาทเราเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่น ล้านนะครับ ดังนั้นนะพี่น้อง ที่ทราบข่าวจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัด เป็นเพียงหนึ่งแห่งใน หนึ่งพันสามร้อย แห่งที่เป็นสมาชิกของชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนในประเทศไทยของเรานะครับ ในขบวนการสหกรณ์เป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย ดังนั้นสหกรณ์ทั้ง หนึ่งพันสามร้อย แห่งของเครดิตยูเนียนของเรานั้นก็จะบริหารจัดการดำเนินการด้วยความเป็นอิสระด้วยความเป็นเอกเทศด้วยการเฉพาะกิจเฉพาะการของสหกรณ์และกลุ่มแต่ละแห่งเท่านั้นนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัดจึงไม่เกี่ยวข้องโดยตรงในขบวนการบริหารจัดการการเงินกับพี่น้องสหกรณ์เครดิตยูเนียนอีก หนึ่งพันสามร้อย แห่งหรืออีกนะหนึ่งล้านสามแสนคนนะครับ แต่ฐานะที่เป็นคนในขบวนการเดียวกันชุมนุมกรเครดิตยูเนียนพยายามเข้าไปดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลอนุเคราะห์เพื่อให้พี่น้องซึ่งเป็นสมาชิกของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัดเนี่ย ได้สามารถนะกอบกู้สหกรณ์ตนเองสามารถ ฝากถอนเงินได้ตามปกติ หรือใครมีความจำเป็นที่มีเงินฝากออมทรัพย์ไว้จำเป็นเอามาใช้ก็สามารถเอามาใช้ได้ โดยได้เรียกร้องไปยังภาครัฐบาลนะครับ จนสุดท้ายกรมส่งเสริมสหกรณ์ ซึ่งเป็นนายทะเบียนสหกรณ์โดยกฎหมายได้มีคำสั่งถอดถอนกรรมการดำเนินการ ชุดที่ยี่สิบเก้าของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัดตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา และแต่งตั้งผู้นำในกระบวนการสหกรณ์คือประธานชุมนุมสหกรณ์ทั้งเจ็ดประเภท ผู้แทนกรมส่งเสริมผู้แทนกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วก็ผู้แทนสหกรณ์ออมทรัพย์ที่เอาเงินไปฝากที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัดตลอดจนผู้แทนสมาชิกของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัดรวมสิบห้าคน เข้าไปบริหารจัดการเป็นคณะกรรมการดำเนินการแทน ซึ่งโดยกฎหมายจะมีระยะเวลาดำเนินการไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ ซึ่งการดำเนินการนะเชื่อว่าจะแก้ไขปัญหาสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นและพี่น้องชาวเครดิตยูเนียนได้ ประเด็นแรกผมได้เสนอที่ประชุมฐานะที่คลองจันทน์เป็นสมาชิกของเราว่ารัฐบาลต้องหาเงินมาสนับสนุน ประมาณสัก สามพัน ล้านหรือ ห้าพัน ล้านนะครับ เงินเหล่านี้เพื่ออะไรหนึ่งเพื่อจ่ายเงินปันผลให้แก่สมาชิกชาวคลองจันทน์ นะครับเงินปันผลหุ้นที่สมาชิกถือหุ้นไว้ประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านบาทนะครับ เงินดอกเบี้ยที่สมาชิกฝากไว้ จำนวนเงินยอดฝาก หมื่นห้าพัน ล้าน เขาได้ดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดห้า ตามที่สหกรณ์ประกาศก็ต้องหาเงินมาชำระดอกเบี้ยสมาชิก ถ้ารัฐบาลหาเงินก้อนนี้มาให้ในกระบวนการ สหกรณ์ของเราก็จะช่วยเหลือด้วยเชื่อว่าสมาชิกของสหกรณ์เครดิตคลองจันทน์จำกัดก็จะบรรเทาความเดือดร้อนลงไปได้มากพอสมควรนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงแรกที่คณะกรรมการชุดใหม่เข้าไปดำเนินการเราพยายามจะดำเนินการจุดนี้ตรงนี้ให้ได้ให้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนที่สองนะฮะ ถ้าทางรัฐบาลยังไม่สามารถหาเงินมาช่วยเหลือเกื้อกูลสหกรณ์เครดิตคลองจันทน์ได้ในกระบวนการสหกรณ์ทั้งเจ็ดประเภทของเรา เราก็จะต้องลองพูดคุยเจรจาหาทางที่จะเอาเงินมานะเพื่อหมุนเวียนในสหกรณ์เครดิตคลองจันทน์ให้ได้นะครับ ส่วนที่สองเราได้ยึดทรัพย์ของอดีตประธานกรรมการบางท่านไว้ซึ่งกระบวนการในการที่จะขายทรัพย์เพื่อนำเงินมาให้สหกรณ์ก็จะต้องดำเนินการโดยเร็วเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวสหกรณ์เครดิตคลองจันทน์จำกัด อันส่งกระทบถึงสหกรณ์ ออมทรัพย์สหกรณ์เครดิตยูเนียนและบุคคลทั้งหลายที่ฝากเงินไว้กับสหกรณ์เครดิตคลองจันทน์ ซึ่งวันนี้สภาพคล่องทั้งหลายได้สูญสลายไปสิ้นแล้ว ทางการดำเนินการก็พยายามจะช่วยเหลือเกื้อกูล สหกรณ์เครดิตคลองจันทน์ให้ฟื้นขึ้นมาให้ได้โดยเร็ว หลังจากนั้นเราก็จะมีให้มีการประชุมใหญ่สามัญเพื่อเลือกตั้งกรรมการบริหารสหกรณ์เครดิตคลองจันทน์ตามกฎหมายต่อไปนะครับ ดังนั้นวันนี้พี่น้องชาวเครดิตยูเนียนทั่วประเทศที่เคารพรักทุกท่านครับผม ท่านจะได้หวั่นวิตกกังวล นะฮะเพราะเราทราบข่าวมาว่าพี่น้องได้ถอนเงินฝากออมทรัพย์จากสหกรณ์หลายๆแห่งที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยเกรงว่าจะเป็นเหมือนสหกรณ์เครดิตคลองจันทน์ สิ่งนี้ก็กระทบกระเทือนไปยังสหกรณ์ออมทรัพย์ทั้งหลายเช่นเดียวกันเพราะไม่เชื่อมั่นในการบริหารจัดการของคณะกรรมการ ก็กราบเรียนพี่น้องชาวเขตยูเนียนที่เคารพรักทุกท่านขอให้เชื่อมั่นว่าสหกรณ์ของท่านอยู่ในหมู่บ้านของท่านในตำบลของท่านอำเภอของท่าน จะไม่กระทบกระเทือนโดยเด็ดขาด ท่านสามารถบริหารจัดการโดยองค์กรของท่านเอง โดยสมาชิกโดยกรรมการที่ท่านได้เลือกไว้แล้วนะครับ จะไม่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์เครดิตคลองจันทน์ โดยสิ้นเชิง และชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนขอรับรองว่า มวลสมาชิกของเรา หนึ่งพันสามร้อย แห่งจะไม่กระทบกระเทือน จากการที่ ดำเนินการของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์โดยภาพรวม อาจจะมีสหกรณ์บางแห่งที่เอาเงินไปฝากไว้ที่เครดิตยูเนียนคลองจันทน์อันนั้นต้องยอมรับสภาพว่านะต้องรอโอกาสรอเวลาถึงจะได้เงินคืนนะครับซึ่งเป็นส่วน เล็กน้อยเท่านั้นนะครับขอให้ท่านจึงไว้วางใจพี่น้องสหกรณ์ที่ท่านได้เลือกกรรมการบริหารในแต่ละชุมชนที่ท่านนะเป็นสมาชิกอยู่นะครับ มีข่าวคืบหน้าอย่างไรเราจะรายงานท่านทราบเป็นระยะระยะนะครับวันนี้ผมกล้ายืนยันและก็เชื่อมั่นว่าพวกเราอยู่ได้โดยใช้จิตอารมณ์และคุณธรรมเป็นประการสำคัญนะครับ ในส่วนขบวนการสหกรณ์ทั้งประเทศก็พยายามลงไปช่วยเหลือสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์อยู่แล้ว ฉะนั้นทุกอย่างเดินไปตามปกติขอให้พี่น้องเชื่อมั่นในบทการสหกรณ์สวัสดีครับ